นี่คือข่าวที่ทำให้แฟนๆสมาร์ทโฟนต้องจับตามองอย่างมาก iQOO Neo 11 รุ่นใหม่ล่าสุดกำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้แต่สิ่งที่น่าตกใจคือรุ่น Neo 11 Pro ถูกตัดออกไปอย่างไม่คาดคิด และสเปคที่หลุดออกมานั้น ก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ในเดือนตุลาคมนี้ iQOO เตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ iQOO 15 ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดดูเหมือนว่า จะไม่ได้มีแค่รุ่นเดียวเท่านั้น เพราะจะมี iQOO Neo 11 ออกมาด้วยเช่นกันล่าสุดจอมแม่นอย่าง Digital Chat Station หรือ DCS ได้เปิดเผยข้อมูลสเปคหลักของ Neo 11 ที่ทำให้หลายคนตื่นเต้น DCS ได้โพสต์ข้อมูลบนแพลตฟอร์ม Weibo เกี่ยวกับสเปคของสมาร์ทโฟนเรือธงจากแบรนด์จีนหลายรุ่น โดยเฉพาะฝั่ง iQOO ที่จะมีเพียงรุ่น Neo 11 เท่านั้น ไม่มีรุ่น Neo 11 Pro ตามที่หลายคนคาดหวัง ซึ่ง Neo 11 จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Elite รุ่นปีที่แล้วแตกต่างจาก iQOO 15 ที่จะใช้ชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 รุ่นใหม่ล่าสุด สำหรับสเปคของ Neo 11 คาดว่าจะมาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบแบนความละเอียดสูงระดับ 2K ที่ให้ภาพคมชัด และสีสันสดใส นอกจากนี้ยังรองรับการสแกนลายนิ้วมือแบบอัลตราโซนิกที่มีความแม่นยำ และรวดเร็วแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 7500 mAh ช่วยให้ใช้งานได้ยาวนานตลอดวัน และรองรับการชาร์จเร็วที่ 100W ทำให้ชาร์จเต็มได้ในเวลาอันสั้น อีกทั้งยังมีมาตรฐานกันน้ำและฝุ่น IP68 ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ช่วยเพิ่มความทนทานให้กับตัวเครื่องในชีวิตประจำวัน ในขณะที่แบรนด์อื่นๆ อย่าง realme OnePlus และ Redmi ต่างก็เตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟน เรือธง และรุ่นรองท็อปที่ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 และ Snapdragon 8 Elite รุ่นปีที่แล้ว เช่นกันทำให้ตลาดสมาร์ทโฟนระดับไฮเอนด์ในช่วงปลายปีนี้คึกคัก และน่าติดตามอย่างมาก แต่ที่น่าสนใจและอาจเป็นประเด็นถกเถียงก็คือการที่ iQOO ตัดสินใจไม่ทำรุ่น Neo 11 Pro ออกมาในปีนี้ ซึ่งอาจทำให้แฟนๆ รู้สึกผิดหวังหรือสงสัยว่าเป็นเพราะเหตุผลใดกันแน่ เป็นไปได้ไหมว่าการเลือกใช้ชิป Snapdragon 8 Elite รุ่นปีที่แล้วใน Neo 11 จะส่งผลต่อความนิยมและยอดขายของรุ่นนี้ คุณคิดว่า iQOO ควรจะเดินหน้าพัฒนารุ่น Pro ต่อไปหรือไม่ มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ที่มา Gizmochina https://www.gizmochina.com/2025/09/24/iQOO-neo-11-specifications-list-neo-11-pro-cancel/